สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า10เหรียญนะครับหรือว่า Ten of Pentacles เข้ามาจะเหมือนกับตอนนี้สิ่งที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันเหมือนกับเบื้องหลังที่คุณทำเอาไว้ที่ผ่านมาเนี่ยใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับพยายามดูแลใส่ใจคนที่เรารักหรือเฝ้าทำดีมาตลอดกับคนที่รักโดยการที่อาจจะดูแลเขาเรื่อง support เรื่องเงินซื้อของให้หรือว่าการสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันหรือการสร้างชีวิตซื้อบ้านทำนู่นทำนี่ให้นะครับฉันไพ่10เหรียญเปรียบเสมือนกับความรักที่เคยดูแลอบอุ่นปกป้องกันและกันเคย protect ครั้งหนึ่งเคยมีท่านเป็นปราการในอิมาก่อนเลยฉันหมายความว่าสิ่งที่คุณสองคนมีให้แก่กันมันคือความมั่นคงการปกป้องดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเขาเองก็เคยหันมามองคุณเห็นไหมครับผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีธนูหลายท่านในช่วงสิงหาคมเนี่ยเหมือนกับใครสักคนหนึ่งยังรู้นะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่คอยปกป้องคอยดูแลเขาเสมอเหมือนกับเขาหันมาก็เจอคุณตลอดฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้อาจจะรู้ตลอดเลยว่าคนเนี่ยชาวราศีธนูท่านเนี่ยรักเขามากแค่ไหนคอยดูแลคอยปกป้องเขามามากแค่ไหนฉันไพ่ใบนี้เหมือนกับความรู้สึกที่คุณสองคนเหมือนกับครั้งนึงเคยมีท่านเป็นปราการเนี่ยเฝ้าคอยปกปักคอยดูแลคอยช่วยเหลือกันยามทุกข์ยามเสียใจยามมีปัญหาต่างคนต่างรู้คุณค่าต่างคนต่างมีรูปภาพต่างคนต่างมีสิ่งดีให้แก่กันมาก่อนแต่สิ่งที่ตอนนี้เหมือนกับชาวราศีธนูสัมผัสได้เนี่ยเหมือนกับไพ่ Two of Pentacles เข้ามาเหมือนกับความรู้สึกที่ตอนนี้เราทำเหมือนเดิมเลยอยากจะเข้าไปกอดเขานะ อยากจะเข้าไปปกป้องดูแลเขาอยากไปเป็นปราการของกันเหมือนเดิมอยากจะปกป้องกันและกันเหมือนเดิมอยากจะให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมที่เราเคยอบอุ่นเคยดูแลเคยมีครอบครัวเคยรักใส่ใจกันเนี่ยอยากให้เป็นแบบนั้นแต่ไพ่สองเหรียญใน Two of Pentacles เหมือนกับตอนนี้อยากจะไปกอดเขาแต่กลับถูกเขาผลักออกมาอยากจะไปส่งข้อความไปหาเขาแต่เหมือนกับเขาไม่อยากจะตอบเราก็มีฉะนั้น Two of Pentacles หมายความว่าความรู้สึกที่คุณหลายคนเนี่ยชาวราศีหรือท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับถูกใครสักคนหนึ่งผลักออกมาหรือถูกปฏิเสธหรือเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้เหมือนกับคุณอยากจะเฝ้าดูแลเขาคิดถึงเขาห่วงใยเขาแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเหมือนกับเขาอาจจะเหมือนกับเลือกที่จะนั่งอยู่บนนี้นั่งอยู่เคียงข้างเรานะแต่อาจจะเหมือนกับเหมือนไกลกันน่ะรักกันแต่เหมือนกับไม่รักกันรักกันแต่เหมือนกับไกลกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยเลยนะทั้งที่เหมือนกับไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาว่าเหมือนคุณก็ยังเดินทางไปต่อเหมือนคุณก็ยังมองเห็นสิ่งที่อยากจะไปต่อกับเขาอะแต่เหมือนกับใครสักคนหนึ่งอยากจะไปจากคุณอยากจะผลักคุณออกไปกลับไม่ต้องการคุณในวันนี้เพราะเหมือนกับไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเหมือนกับเขารู้ว่าคุณให้เขาเต็มที่แล้วคุณให้เขารักเขามากแค่ไหนคุณทำเต็มที่แล้วรักเขามากที่สุดนะครับเขาก็เลยมั่นใจตัวเองว่าจะผลักคุณออกไปก็ได้จะดึงคุณกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ผมเลยนะว่าชาวราศีทุกท่านเนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยังคิดถึงสิ่งดีที่ผ่านมาอยู่ยังนึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณทำให้กับเขาแต่เขาก็มั่นใจตัวเองนะว่าคุณยังคงเป็นแบบนี้หันมาทีไรก็เจอคุณตลอดเขาเลยคิดว่าตอนนี้เขาจะเหมือนกับเลือกสิ่งที่ดีกว่าเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือผลักคุณออกไปด้วยอารมณ์นะครับไม่ต้องการคุณเพราะอาจจะได้สิ่งดีจากคุณเต็มที่แล้วอาจจะเหมือนกับได้ความรักได้สิ่งดีจากคุณต่างๆมานามากมายจนเหมือนกับเขาพอใจแล้วไปเลือกสิ่งใหม่ที่ดีกว่าคุณนั่นเองฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่คุณอาจจะดีนะแต่เขาอาจจะไม่รักคุณในตอนนี้แต่เขาอาจจะผลักคุณออกไปอาจจะดีแต่เป็นคนดีที่ไม่มีที่อยู่นั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Eight of Swords เข้ามาครับ1ดาบใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับอยากจะตัดใจเหมือนกันแหละอยากจะตัดออกตรงนี้เหมือนกันเพราะเห็นเขาจากเราไปเพราะเขาอาจจะหนีปัญหาอาจจะเหมือนกับทำร้ายคุณเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักทำร้ายหัวใจคุณหนักมากเลยนะเพราะเหมือนกับเห็นดาบเล่มนึงเห็นไหมครับเขาตัดดาบกุหลาบอันนี้ทิ้งอ่ะ หมายความว่าความรักของชาวราศีท่านในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเหมือนกับคุณอาจจะเหมือนกับอยากจะแก้ไขอยากจะผ่านปัญหาไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะปัญหาเรื่องการนอกใจหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือทะเลาะกันด้วยอารมณ์ต่างๆนานามากมายก็ตามที่คุณทำไปทั้งหมดก็เพราะความรักที่คุณให้เขาไปทั้งหมดก็เพราะรักคำเดียวเลยแต่กลับถูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยถูกทำร้ายถูกตัดออกมาทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันผมเลยนะคนคนนี้อาจจะเหมือนกับหนีปัญหานะครับมองว่าคุณเป็นปัญหามองว่าคุณไม่ดีพอโดยที่ไม่คิดถึงความรักไม่มองที่หัวใจเราบ้างไม่มองที่หัวใจหรือความรักเราบ้างหรือสิ่งดีที่เรามีให้แก่กันหรือความรู้สึกกันบ้างนั่นเองทำเหมือนคนใจร้ายกันเลยอะแต่เห็นไหมครับว่าคุณก็ยังเอาดอกกุหลาบเนี้ยเอาหัวใจตรงนี้เอาสิ่งดีต่างๆเนี่ยไปมอบกับเขาอยู่นั่นเอง ผมเลยทำนายว่าสิ่งเราต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล3ใบนี้ การทำนายของคุณคือคุณอาจจะเลิกลากันไปแล้วหรือเป็นหากันไปหรือเขาไปเลือกคนอื่นที่ดีกว่าแต่สิ่งที่เขาอาจจะตัดใจคุณไม่ได้หรือลืมคุณไม่ได้คุณคือคนที่คอยอยู่เบื้องหลังเขาคุณคือคนที่คอยดูแล support หรือปกป้องกันและกันหรือเคยรักกันมาหรือเคยร่วมทางกันมานั่นเองวันและคืนที่สร้างกันมาเนี่ยไม่มีค่ากับเธอใช่ไหมประมาณนั้นเลยนะครับฉันไพ่ใบต่อมาทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีท่านในช่วงนี้ คุณอาจจะเหมือนกับยอมตัดยอมเจ็บยอมถูกใครสักคนหนึ่งตัดใจทำร้ายจิตใจหรือถูกทิ้งไม่ใช่ไม่รักนะรักมากแต่ถูกตัดใจเพราะเหมือนกับเขาทำร้ายจิตใจเราทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราเสียใจเธอทำให้ฉันเสียใจนั่นเองก็เลยต้องเหมือนกับ ปล่อยไปเด็กถือดาบ ตัดใจทั้งที่เหมือนกับยังเฝ้ารอตัดใจทั้งที่ใจยังหวังว่าจะกลับมาเห็นคุณค่ายังเห็นแสงสว่างยังหวังอยู่เล็กๆอ่ะฉันไพ่เด็กถือดาบใบนี้หมายความว่าคนคนนี้เขาตัดคุณด้วยอารมณ์นะครับทำเหมือนกับคนที่ไม่รู้จักทำเหมือนคนที่ไม่มีเยื่อใยกันเลยอ่ะทั้งที่เราเคยรักกันเคยมีเยื่อใยเคยดูแลกันมาก่อนด้วยซ้ำอ่ะ ฉันเด็กถือดาบหมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยมักจะเหมือนกับคนคนที่เวลาตัดคุณแล้วเนี่ยทิ้งคุณไปแล้วเนี่ยแต่เหมือนกับเทียนมันยังจุดอยู่เห็นไหมครับผมเลยทำนายว่าคนรักของคุณมักจะทำอะไรเหมือนกับนิสัยเอาแต่ใจนะครับตามอารมณ์ทำตามความต้องการของตัวเองนะครับทำตามบอกเลิกบอกลาคุณไปด้วยอารมณ์เพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเพื่อไปเจอความหวังใหม่ๆแต่ไพ่เด็กถือดาบไปนี่หมายความว่าคุณก็ยังคงคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสหรือเป็นไปได้หรือหวังว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะกลับมาเนี่ยก็อยากให้เขากลับมาหรือขึ้นได้ตอนที่คุณเนี่ยยังรักยังห่วงใยยังเต็มที่ยังรอคอยเขาอยู่ไม่ใช่กลับมาตอนที่คุณเนี่ย ตัดใจหรือเสียใจนะครับหรือถูกทำร้ายจิตใจจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วนั่นเองฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปนะครับเกิน1ปีแล้วเนี่ยผมขอตอบแบบนี้ว่าแนะนำว่าคุณอาจจะเหมือนกับเจ็บแต่จบดีกว่าเจ็บไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายอ่ะมันก็เจ็บเท่าเดิมมันก็เจ็บไม่มีวันจบอยู่ดีอ่ะพอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้าเข้ามาครับทำนายความรักของชาวราศีธนูช่วงของเดือนธันวาขอโทษครับเดือนสิงหาคมเลยนะว่า ช่วงเนี้ยเหมือนคนของคุณอาจจะไปต่อก็จริงแต่สุดท้ายพอเขาเดินผ่านมาที่ที่เคยเดินทางมาด้วยกันที่ที่เราเคยนั่งกินข้าวด้วยกันที่เราเคยเหมือนกับผ่านมาด้วยกันน่ะทำอะไรด้วยกันเมื่อก่อนน่ะมันเหมือนกับยังคงจำซ้ำๆทุกๆตอนยังคงมีความคิดยังคงฝากความคิดเอาไว้เผื่อวันไหนเขาเดินผ่านมาเห็นไหมครับเคยมีคนหนึ่งคืนเคียงข้างเขาเคยมีคนหนึ่งอยู่เคียงข้างเธอก็คือชาวราศีธนูที่อยู่ตรงนี้เสมอนั่นเอง ใช่ใครหลายคนคงเหมือนกับได้เพียงแค่ฝากความคิดเอาไว้ฝากความรักเอาไว้ฝากความผูกพันผ่านสถานที่เดิมที่เราเคยไปด้วยกันผ่านที่ที่เราเคยให้เขาเขาอาจจะยังใช้สิ่งของคุณอยู่เขาอาจจะเหมือนกับ ใช้ของคุณมองดูรูปภาพคุณอยู่หรือผ่านสถานที่ที่เราเคยไปนั่งกินข้าวเคยทำสิ่งต่างๆเคยท่องเที่ยวไปด้วยกันหรือเขาอาจจะเหมือนกับใช้เสื้อผ้าใช้ของที่คุณซื้อให้อยู่นั่นเองผมไม่รู้ว่าคุณอาจจะเลิกลากันไปแล้วก็จริงเขาอาจจะทำเหมือนกับคนที่ไม่รู้จักคุณเลยนะครับตัดใจจากคุณไปแล้วเลิกลากันไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่คุณมอบให้เขาไปเนี่ยมันไม่เคยจางหายอ่ะผมเลยนะความห่วงใยความรักความรู้สึกที่คุณเคยปกป้องดูแลห่วงใยเขาเนี่ยวันนี้คุณเดินมาส่งเขานะวันนี้คุณดูแลเขาได้อย่างดีวันนี้คุณทำเต็มที่ทำดีสุดแล้วนะแต่ทำดียังไงก็ตามถ้าเกิดคนไม่รักเนี่ยดียังไงเขาก็ไม่รักอยู่ดีนั่นเอง ผมเลยแนะนำแบบนี้ว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันอาจจะเต็มที่แล้วนะครับสำหรับชาวราศีธนูท่านในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับคุณอาจจะให้โอกาสเขาแค่ไม่เกิน1ปีไม่เกินตัดใจไม่เกินเสียใจไม่เกินความรู้สึกของคุณนั่นเองผมไม่ตอบแบบนี้กันว่าเกิดใครเลิกราคนเราไปเกิน1ปีเนี่ย นะครับขอตอบว่าคุณอาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจจะมีการที่เหมือนกับไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือมีคุณค่าชีวิตของตัวเราเองมากขึ้นแล้วคุณเริ่มมีความสุขกับการที่เฮ้ยอย่างน้อยเราไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจแล้วอะเพราะเราเดินออกมาจากที่ที่ไม่ใช่ที่ของเราเราเดินออกมาจากที่ที่เราเหมือนกับเข้าไปดูแลใครสักคนนึงเข้าไปรักใครสักคนหนึ่งจนลืมรักตัวเองจนลืมดูแลตัวเองอะนะครับอีกคนนึงอยากจะรักแต่อีกคนนึงกลับผลักออกมาคนนึงกลับวิ่งหนีนะครับคนนึงคอยวิ่งไล่ตามแต่คนนึงกลับเดินหนีไปอะฉันไพ่เป็นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าคุณอาจจะเคยทำไปละจนรู้แล้วว่าต้องออกมาเพื่อตัวเราเองออกมาโฟกัสการงานการเงินชีวิตที่ดีกับเราตัวเองบ้างผมเลยตอบแบบนี้ว่าชาวราศีในช่วงสิงหาคมดวงชะตาคุณอาจจะมีการเดินหน้าไปหาสิ่งที่มันเหมือนกับประสบการณ์ใหม่ๆมีความสุขด้วยตัวของเราเองเช่นการงานมีการเงินที่ดีมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น และเหมือนกับพอเดินออกมาจากที่ที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยมันเหมือนกับไพ่10เหรียญกับเด็กถือไม้เท้าเห็นไหมครับคุณเจ็บแต่จบและเดินออกมากับสิ่งที่ความรักที่มันเหมาะสมกับคุณเจอความรักที่คู่ควรเหมาะสมความอบอุ่นสร้างครอบครัวสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ผมเลยหมายว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยอาจจะเป็นการที่เริ่มมีการงานชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นเรื่องความรักก็เช่นกันอาจจะพบเจอความรักใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนกับให้คุณได้เริ่มต้นสิ่งที่มันดีกับคุณเหมาะสมกับคุณจริงๆมากกว่าการกลับไปอยู่ในความรักที่ไม่ใช่ที่ของเราไม่ใช่ของของเราทำดีให้ตายยังไงสุดท้ายไม่มีที่อยู่นั่นเอง เช่นไพ่ต่อใบต่อมานะครับขึ้นมาไพ่แปะเหรียญ ใช่ครับไพ่8เหรียญหรือ Eight of Pentacles นะครับเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาแบกรับแบกสู้มาแต่เห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้ก็มีความสุขไปกับคนที่เขารักด้วย ผมเลยตอบเลยว่าสุดท้ายความรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยคนที่เขารู้นะครับว่าคุณเหน็ดเหนื่อยเพื่อเขาแค่ไหนเขารู้ว่าคุณดูแล และเดินมาส่งแล้วเหน็ดเหนื่อยเพื่อคนที่คุณรักอะผมเลยบอกเลยว่าคุณอาจจะรักเขาเหมือนรักแท้เลยนะครับวันนี้เขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณวันนี้เขาจะทิ้งคุณไปแต่ไพ่8เหรียญกับ10เหรียญหมายความว่าสิ่งคุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนรักที่เลิกลากันไปนะครับถ้าเกิดไม่เกิน1ปีหรือไม่เกินก็ตามนะเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าจึงนึกถึงสิ่งดีกับคุณเสมอเขาหันมาทีไรก็เจอมันคือความรักที่มันยิ่งใหญ่มั่นคงที่มีต่อกันเช่นการสร้างครอบครัวการที่คุณทิ้งสิ่งดีเอาไว้กับเขานั่นแหละสร้างความมั่นคงไว้กับเขานั่นแหละถ้าไม่มีคุณวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่มีความสุขแบบนี้ก็ได้นะวันนี้คุณเดินมาส่งวันนี้คุณดีใจกับเขาด้วยนะ ฉะนั้นทั้งหมดของไพ่ชุดนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับปล่อยสักคนหนึ่งไปแต่แน่นอนวันนี้คุณอาจจะไม่มีค่ามากพอวันนี้เขาจะไม่เห็นค่าคุณมากพอวันนี้คุณอาจจะเป็นคนดีแต่ไม่ใช่คนที่คุณเขารักอะแต่สุดท้ายเห็นไหมครับ เด็กถือไม้เท้านะครับ10เหรียญกับ8เหรียญเข้ามาเขารู้ครับว่าคุณพยายามทำเพื่อเขาเขารู้คุณรักเขามากแค่ไหนขอตอบแค่นี้ก่อนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีธนูในช่วงของการที่เลิกลาคนรักไปเกิน1ปีแล้วมันคือการที่เหมือนกับช่วงนี้คุณอาจจะเจอความรักที่มั่นคงมากขึ้นพบเจอคู่ชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยไปด้วยกันลำบากไปด้วยกันไม่ใช่เวลาคุณเจ็บปวดเสียใจ กลับถูกเขาซ้ำเติมกลับถูกเขาทำร้ายเวลาคุณเหน็ดเหนื่อยมากลับถูกเขาทำให้เจ็บปวดเสียใจซ้ำเติมคุณอีกนั่นเอง ฉันไพ่ไปต่อมาขอทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยสุดท้ายมีไพ่ขึ้นมาว่า6เหรียญ Six of Pentacles ครับคนที่เลิกลากันไปหรือจากกันไปเนี่ยถ้าไม่เกิน1ปีหรือไม่เกิน6เดือนเนี่ยอาจจะมีไพ่6เหรียญเข้ามามันหมายถึงการที่การกลับมาขอความช่วยเหลือการกลับมาพูดคุยการกลับมาเห็นสิ่งดีในตัวคุณทันที่ไม่เกินเวลาที่มันเหมือนกับยังเห็นแบบภาพถ่ายยังเห็นคุณค่าเห็นอนุสรณ์เห็นรูปปั้นที่มีไว้ด้วยกันที่สร้างมาด้วยกันนั่นเองคุณอาจจะมีครอบครัวกับเขาคุณอาจจะสร้างบ้านสร้างการสร้างงานสร้างกิจการต่างๆด้วยกันให้กับเขาอะแหละผมเลยคิดว่าคุณดูแลเขาดีมากครับถ้าเลิกรากันไม่เกิน6เดือนหรือ1ปีเนี่ยเขาจะกลับมาแบบนั้นกลับมารูปแบบของการที่อาจจะมีการที่มาขอความช่วยเหลือกลับมาเหมือนกักเราเอาไว้กลับมาเสียดายเรากลับมารักษาเราไว้กลับมาห่วงเราเอาไว้อย่างเงี้ยเลยนะอาจจะเป็นการขออย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาเสียคุณไปเนี่ยมันเหมือนกับเสีย ความรักดีๆสูญเสียความมั่นคงสูญเสียคนที่รักเขาหรือดูแลเขาขนาดเนี้ยแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน1ปีเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับมันดีสำหรับตัวคุณเองที่ว่า ไม่ต้องอยู่ในสิ่งที่มันไม่ใช่ที่ของเราไม่ต้องอยู่แบบไม่มีค่าอะไรไม่ต้องอยู่เป็นตัวเลือกหรือของตายนั่นเองเพราะคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจจนถึงขั้นหัวใจเราบอบช้ำหัวใจเราถูกทำร้ายหัวใจเราเหมือนกับร้องไห้หนักเสียใจหนักไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราที่เราดูแลเขาหรือปกป้องเขา ดีมาโดยตลอดนั่นเองหรือคนที่รักกันเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้นั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Three of Wands นะครับหรือไพ่3ไม้เท้าเข้ามา ทำนายความรักของชาวราศีธนูท่านเลยว่าตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะยังคิดถึงคุณแล้วก็ยังรอคอยข้อความจากคุณอยู่ผมเลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลาไม่เกิน3เดือน นะครับถึง 6 เดือนเนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราก็ยังรู้สึกอยู่นะเราก็ยังอยากจะดูแลต่อนะถ้าเกิดยังไม่สายเกินไปถ้าเกิดเขายังรู้สึกว่าเรายังมีค่ามากพอกับความรักที่ให้กับเขาไปอะแต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาไม่มีค่ามากพอเนี่ยไพ่สามไม้เท้าบอกเขาไปเลยว่างั้นเธอไปเถอะงั้นเธอไปเลือกสิ่งที่เธอต้องการเถอะถ้าเกิดเธอเจอคนที่ดีกว่าหรือมองว่าใครดีกว่าเราหรือรักเขามากกว่าเราเนี่ยเธอไปเถอะเพราะไพ่สามไม้เท้ากับ6เหรียญหมายความว่าถ้าเกิดเธอเลือกคนที่รักเขาจริงเลือกคนที่รักเธอมากที่สุดเนี่ยก็คือคนที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง ผมได้ทำนายแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราไปไม่เกิน 3-6 เดือนเนี่ยเขาอาจจะยังรอคอยคุณอยู่เขาอาจจะยังนึกถึงคุณอยู่ยังอยากจะให้คุณส่งอะไรสักอย่างหนึ่งทำอะไรเพื่อเขาอยู่นั่นเองแต่เห็นไหมครับถ้าเกิดคุณเข้าไปแล้วทำรู้สึกแล้วเหมือนกับทำไปแล้วเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกกลายเป็นของตายกลายเป็นคนที่ทำดีหรือทำไปแล้วไม่มีที่อยู่หรือทำไปแล้วมีค่าอะไรเนี่ย3 เดือนถึง6 เดือนเนี่ย นะครับส่งคลิปนี้ไปหาเขาแล้วเขารู้สึกว่ายังเป็นแบบเดิมอยู่เรายังไม่มีค่าอยู่ยังคงเป็นตัวเลือกอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าทำแบบนั้นหยุดเถอะถ้าเกิดทำแล้วไม่มีค่าเลยอย่าทำนี่ไพ่ของการแนะนำนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Queen of Cup นะครับหรือราชินีถือถ้วยเข้ามาเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาถอดหน้ากากออกแล้วเหมือนกับแอบมามองคุณแอบมาดูคุณนะผมเลยตอบเลยว่าคนรักของชาวราศีทุกท่านเนี่ยเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่คอยดูแลเขาอยู่ไกลห่วงใยเขาอยู่ไกลอ่ะยังมีความรักความคิดถึงที่คุณส่งไปให้เขาด้วยนะเขาสัมผัสได้ถึงความรักความคิดถึงจากหัวใจของคุณแล้วก็ความรู้สึกของคุณด้วยนะก็เลยมีการที่เขาเนี่ยยังมีการที่เหมือนกับ ยังอาจจะมีการที่นึกถึงสิ่งดียังมีการคิดถึงคุณยังมีการแอบมองแอบส่งถ้าเกิดใครเลิกรากันไม่เกิน 3-6 เดือนจะมีการทำอย่างเงี้ยอย่างในอย่างหนึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมอย่างแน่นอนหรือไม่เกินธันวาคมปีนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเกิน1ปีไปแล้วเนี่ยผมขอตอบแล้วคุณอาจจะเจอความรู้สึกที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องมาลดค่าตัวเองแล้วอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเช่นความรักใหม่ๆสิ่งใหม่ๆการมีการเงินหรือชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นเช่นการงานการเงินและมีโอกาสเรื่องของความรักใหม่ๆเข้ามาดวงเดินหน้าดวงเดินทางดวงไปต่อแล้วนะ อย่ากลับไปผูกเจ็บอย่ากลับไปผูกใจกับสิ่งที่เหมือนกับลองไปแล้วทำทุกวิถีทางไปแล้วสุดท้ายก็เจ็บเหมือนเดิมสุดท้ายก็จบแบบเดิมทุกทีนั่นเอง ฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า Two of Wands นะครับหรือไพ่สองไม้เท้าเข้ามาทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีธนูในช่วงสิงหาคมว่าเหมือนกับตอนนี้อยากจะให้เลือกสิ่งที่เราอยู่แล้วมันแบบได้รับการดูแลได้รับความปกป้องอ่ะไม่ใช่อยู่กับการที่เหมือนกับเคยปกป้องเคยดูแลกันแต่กลับกลายเป็นคนที่ ทิ้งกันไปง่ายๆลืมกันไปง่ายๆทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยปกป้องดูแลห่วงใยกันเลยอ่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต ฉัน Two of Wands ไปนี่หมายความว่าเราก็ใช้ชีวิตของเราควรจะอยู่กับสิ่งที่เหมือนกับอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วดูแลตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วไม่ต้องเจ็บปวดเสียใจนะครับแต่ถ้าเกิดเขาจะกลับมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความคิดถึงเป็นเรื่องของอนาคตว่าเราเนี่ยจะกลับไปดูแลกันและกันจะกลับไปปกป้องเพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีท่านเป็นปราการน่ะครั้งหนึ่งคุณคนสองคนเคยปกป้องเคยดูแลเคยรักกันนะครับวันนี้อาจจะต้องเลิกลากันไปหรือเจ็บปวดหรือเสียใจกันไปยังไงก็ตามนะแต่มันยังมีเรื่องของอนาคตความคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณมอบไปกับใครสักคนหนึ่งคุณดูแลเขาอย่างดีเต็มที่แล้วคุณควรจะเจอความรักที่เหมือนกับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณอยากให้คุณเปิดรับพลังงานใหม่ๆอยากให้คุณเริ่มดูแลตัวเองอยากให้คุณเริ่มมีความมั่นใจให้กับตัวเราเองไปโฟกัสการงานการเงินและชีวิตที่ดีๆเนี่ยรอคอยคุณอยู่อีกตั้งมากมายอันนี้คือไพ่ของชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีธนูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างใครหลายคนมีไพ่ขึ้นมาว่า3ดาบนะครับอาจจะอยู่ในเรื่องของความรักซับซ้อนรักสามเศร้าหรือการถูกทำร้ายจิตใจแต่เห็นไหมครับส่งข้อความไปหาเขาหรือทำอะไรตอนนี้อาจจะเหมือนกับทำอะไรแล้วไม่ได้ผลแล้วทำอะไรไปแล้วเหมือนกับไม่ถูกตอบอ่ะเขาอาจจะมีความสุขและปล่อยให้คุณเจ็บปวดเสียใจอ่ะฉะนั้นไพ่เป็นที่หมายความว่าจงจดจำความเจ็บปวดเสียใจตอนนี้ให้ดีๆเพราะวันที่คุณเจ็บปวดหรือเสียใจหรือทำอะไรเพื่อเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณเลยเขาจะทำร้ายคุณนะครับทำให้คุณเจ็บปวดเนี่ยแต่เห็นไหมครับว่าไพ่5เหรียญนะในวันที่เขากลับมาในวันที่เขาหันมาสนใจคุณหรือกลับมาต้องการความช่วยเหลือคุณในการยืมเงินขอความช่วยเหลือเช่นการกลับมาแอบมองแอบส่งหรือสนใจคุณตอนที่คุณเติบโตตอนที่คุณได้ดีแล้วเนี่ยตอนที่คุณหาทางออกจากตรงนี้ได้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจดูแล้วว่าคุณเนี่ยอยากจะกลับไปทางเดิมอยากจะกลับไปช่วยเหลือเขาอีกหรือเปล่าอยากจะกลับไปดูแลรักเขาอีกหรือเปล่าให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับชาวราศีธนูซึ่งเป็นเรื่องของอนาคตที่ผมทำนายให้นั่นเองนะครับชั้นไพ่ของคนนี้มีไพ่ขึ้นมาว่า Five of Swords นะครับหรือไพ่5ดาบคนคนนี้อาจจะรักตัวเองมากกว่ารักคุณหรือเขาอาจจะมองว่าจะมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้จะกลับมาหาคุณจะไปหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้เขาคิดว่าเขาอยากทำร้ายคุณน่ะอยากเอาชนะคุณยิ่งเห็นคุณเจ็บยิ่งคุณเสียใจเนี่ยเขากลับยิ่งคิดว่าเขาชนะคุณน่ะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นแบบนั้นยอมเขาด้วยซ้ำชั้นไพ่5ดาบหมายความว่าคนคนนี้ถ้าเกิดไปรอดเนี่ยเขาก็ไม่กลับมาเขาอาจจะไปเจอทางเลือกที่ดีกว่าคุณเขาอาจจะมองแบบนั้นแต่ในวันใดวันนึงถ้าเกิดเขาหลงทางหรือเจ็บปวดเสียใจเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณกลับมาตามหาคุณ อย่างแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยอยากจะกลับไปหาเขาไหมต้องการเขาอยู่หรือเปล่านะครับยังยอมเขาอีกหรือเปล่าให้เขาทำแบบนี้กับคุณอีกหรือเปล่าประมาณนั้น และไพ่ใบต่อมาครับขึ้นมาว่า The Sun อย่างที่บอกครับมันคือไพ่ของการที่เคยดูแลเคยอบอุ่นเคยหยิบยื่นสิ่งดีให้แก่กันนะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคุณสองคนต่อให้นานแค่ไหนก็ตามคนคนนี้เขารู้ว่าเขาสามารถกลับมาเพราะคุณเป็นคนที่คอยห่วงใยดูแลเขาเสมอรักเขามากเสมอเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจเขามากที่สุดและเป็นคนคนหนึ่งที่คอยหยิบยื่นสิ่งดีให้กับเขามาอยู่ตลอดเขาได้รับสิ่งเหล่านั้นแล้วนะวันนี้เขาได้รับสิ่งเหล่านั้นแล้วผมเลยคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะกลับมารับสิ่งดีจากนั้นสิ่งเหล่านั้นอีกที่คุณให้กับเขาไปแต่เห็นไหมครับว่า The Sun คุณอาจจะหลุดพ้นไปแล้วคุณอาจจะเคลียร์ไปแล้วคุณอาจจะตัดใจไปแล้วเพราะเจ็บแต่จบเจ็บแล้วเหมือนกับมันนานเกินกว่าที่จะกลับไปเจ็บปวดเสียใจซ้ำๆอีกให้มันเป็นเรื่องของอนาคตอะแต่ถ้าเกิดคุณมองว่าถ้าเกิดอนาคตแล้วกลับไปแล้วถูกเขาทำแบบนี้อีกเนี่ยก็ต้องถามใจเขาดูนะว่าเขาจะทำร้ายเราอยู่หรือเปล่ายังจะทิ้งกันลงอยู่หรือเปล่าถ้าหากคุณรักเขาขนาดนี้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปแนะนำให้ส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อบอกให้เขารู้ว่าเฮ้ยเธอยังคงจะทิ้งกันลงหรือรักกันอยู่หรือเปล่ายังอยากจะปกป้องดูแลกันเหมือนที่เราเคยปกป้องดูแลกันอยู่หรือเปล่านะครับชั้นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีธนูหลายท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมว่า Never Jam Today Promise that never come to be นะครับหมายความว่าวันนี้คุณอาจจะไม่ต้องพูดอะไรแล้วแต่จงใช้คำพูดที่เหมือนกับเราเคยทำไปทุกอย่างแล้วแหละวันนี้มันไม่เหลือลงเหลือที่ต้องทำอีกนอกจากการภาวนานอกจากการปล่อยวางนอกจากการให้ดวงชะตาเนี่ยมันพัดผ่านเขาไปอ่ะมันส่งถึงใจเขามันส่งถึงความรู้สึกเขานะครับอาจจะส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ไปหน้าฟีดหรือบอกคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อให้เขารู้ว่าวันนี้เราไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วแต่ขอให้อันนี้ทุกอย่างในนี้นะครับบอกผ่านความรู้สึกบอกผ่านโชคชะตาบอกผ่านดวงชะตาให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับว่าวันนี้คุณจะกลับมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องมานั่ง มันก็จะเหมือนกับสามารถกลับมาได้ตอนที่ยังทันนะอย่ากลับมาในวันที่มันเหมือนกับทุกอย่างมันจบไปหมดแล้วทุกอย่างมันไม่มีอะไรต่อกันอีกแล้วอ่ะมันหลุดพ้นจากกันไปแล้วนั่นเองนะครับก็ขอบคุณชาวราศีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ